สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ สาม เอ็ม Movie พรุ่งนี้จะเป็นยังไงขึ้นอยู่กับว่าเราทำอะไรในวันนี้ปีหน้าจะเป็นยังไงขึ้นอยู่กับว่าเราทำอะไรในปีนี้และเราไม่ได้มีหน้าที่อธิบายความฝันของเราให้ใครฟังแต่เรามีหน้าที่ทำความฝันของเราให้กลายเป็นจริงแม้บางวันจะเหนื่อยและท้อกับชีวิตแต่ลองมานั่งคิดก็ยังมีอีกหลายชีวิตที่แย่กว่าเรานะครับและหนังที่ผมจะมาสปอยในวันนี้นะครับมีชื่อเรื่องว่า Italian Job ปล้นซ้อนปล้นปิดถนนล่าครับเป็นเรื่องราวของคนกลุ่มหนึ่งครับที่เขาได้ทำการวางแผนปล้นทองคิดเป็นมูลค่าเนี่ยก็เป็นพันล้านบาทเลยแหละครับหากคุณเป็นคนที่ชอบดูหนังหักมุมวางแผนปล้นผมว่าหนังเรื่องนี้มันก็เป็นอะไรที่น่าดูและก็น่าติดตามมากเลยนะครับและเรื่องราวของพวกเขาเนี่ยจะเป็นอย่างไรถ้าคุณผู้ชมอยากรู้ก็สามารถรับฟังผมสปอยได้เลยนะครับถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยครับ มาที่ฉากต้นเรื่องกันเลยครับเรื่องราวของ Italian Job นะครับเริ่มต้นขึ้นในเมืองเวนิสประเทศอิตาลีนะครับชายแก่ที่กำลังโทรหาลูกสาวอยู่นี้เขามีชื่อว่าจอห์นนะครับส่วนลูกสาวของเขามีชื่อว่าสเตลล่านะครับสเตลล่าก็คือนางเอกในเรื่องนี้นั่นเองครับลุงจอห์นได้เดินไปหาผู้ชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าชาลีซึ่งชาลีก็คือพระเอกในเรื่องส่วนพี่โล้นที่กำลังยืนคุยกับชายผิวสีคนนี้พี่โล้นมีชื่อว่าร็อบนะครับส่วนชายผิวสีเนี่ยเขามีชื่อว่าเลฟเอียส่วนชายที่นั่งอยู่บนเรือและก็นั่งอยู่หน้าโน้ตบุ๊กคนนี้เขามีชื่อว่าไลครับไลเนี่ยเป็นโปรแกรมเมอร์หรือเป็นหนุ่มคอมพิวเตอร์ที่อัจฉริยะมากๆเขาสามารถเจาะได้ทุกระบบบนโลกใบนี้และดูเหมือนว่าพวกเขาทั้งหมดก็จะมีภารกิจอะไรบางอย่างที่จะต้องทำในวันนี้ครับและชายที่กำลังแอบย่องเข้าไปในบ้านอยู่นี้เขามีชื่อว่าสตีฟนะครับสตีฟเนี่ยก็เป็นหนึ่งในกลุ่มเดียวกับพวกเขานั่นแหละที่จะร่วมทำภารกิจอะไรบางอย่างในวันนี้พอสตีฟไปถึงจุดนัดพบนะครับพวกเขาก็ได้เริ่มแผนการกันเลยครับและแผนการของพวกเขาก็คือปล้นตู้เซฟที่มีทองคำอยู่ในนั้นซึ่งมันมีมูลค่าเยอะมากๆนะครับประมาณสามสิบเจ็ดล้านเหรียญหรือตีเป็นเงินไทยก็ประมาณเกือบพันล้านกว่าบาทพวกเขานะครับให้สตีฟวางระเบิดที่ใต้ผนังของตู้เซฟรวมถึงชายผิวสีอย่างเลฟเอียด้วยนะครับเขาก็ทำแบบเดียวกันเลยเพราะว่าตู้เซฟเนี่ยมันอยู่สูงถึงชั้นสามนะครับพวกเขาเลยต้องวางระเบิดที่ผนังทั้งสองชั้นเลยนะครับพอเสียงระเบิดดังขึ้นครับตู้เซฟมันก็หล่นลงไปถึงสองชั้นแล้วก็หล่นลงไปอยู่ในเรือและพวกเขาเนี่ยก็ขับเรือหนีออกไปเลยครับแต่ความจริงแล้วมันเป็นแผนการดึงความสนใจของพวกเขาครับเพราะว่าตู้เซฟจริงๆมันหล่นลงไปอยู่ใต้น้ำและลุงจอนที่แกเป็นคนมีฝีมือทางด้านปลดตู้เซฟเนี่ยเขาก็ได้มาปลดตู้เซฟอยู่ใต้น้ำครับพวกเขามีเวลาเพียงแค่เจ็ดนาทีก่อนที่ตำรวจจะมาถึงและในที่สุดครับพวกเขาก็สามารถปล้นทองออกไปได้ทุกแท่งเลยครับพอพวกเขาหนีไปกบดานอยู่ที่บ้านบนภูเขาที่มีหิมะปกคลุมเต็มไปหมดเนี่ยแหละครับพูดถึงเรื่องความฝันของตัวเองว่าได้เงินไปแล้วเนี่ยจะเอาไปทำอะไรอะไรบ้างและแต่ละคนนะครับก็จะมี character ที่แตกต่างกันออกไปอย่างลุงจอนนะครับแกก็มีความสามารถทางด้านการปลดตู้เซฟพระเอกอย่างชาลีนะครับก็มีความสามารถทางด้านการวางแผนครับและพระเอกกับลุงนะครับดูเหมือนว่าเขาจะสนิทกันเป็นพิเศษด้วยนะครับทางด้านสตีฟเนี่ยเขาก็เป็นจอมวางแผนด้วยเช่นกันเพียงแต่ว่าเขายังเก่งสู้พระเอกไม่ได้นะครับความสามารถของพี่โล้นหรือว่าร็อบเนี่ยเขาเป็นคนที่มีเพื่อนเยอะครับรู้จักคนเยอะเขาสามารถหาคนที่จะมาช่วยได้ หาของที่จะมาเตรียมปล้นได้นะครับทางด้านชายผิวสีที่มีชื่อว่าเลฟเอียนะครับเขาก็มีความสามารถทางด้านผลิตระเบิดวางระเบิดและก็มีความรู้เกี่ยวกับระเบิดครับส่วนเสื้อเขียวคนสุดท้ายครับมีชื่อว่าไลอย่างที่บอกไปครับเขาเป็นอัจฉริยะทางด้านคอมพิวเตอร์เจาะระบบเป็นแฮกเกอร์นะครับหลังจากที่พวกเขายืนคุยเรื่องความฝันกันอยู่สักพักครับก็ได้ขับรถออกไปเพื่อเตรียมที่จะเอาทองไปขายนะครับแต่ว่าในระหว่างที่ขับรถไปครับมันก็มีรถอีกคันนึงมาดักปล้นครับและหนึ่งในสมาชิกของคนที่ดักปล้นนะครับนั่นก็คือสตีฟนั่นเองครับสตีฟเนี่ยมันหักหลังพวกเขาทั้งหมดเลยครับแล้วมันก็ยิงลุงจอนตายหลังจากนั้นพวกมันเนี่ยก็ยิงรถของพวกเขาจนหล่นลงไปในน้ำน้ำแข็งครับพอมันยิงซ้ำไปได้สักพักครับมันก็ยืนรอดูครับว่ามันจะมีใครโผล่ขึ้นมาหรือเปล่าเพื่อให้แน่ใจว่าพวกเขาทุกคนเนี่ยได้ตายไปแล้วแล้วก็กลายเป็นศพของลุงจอนครับที่โผล่ขึ้นมาส่วนพวกเขาที่อยู่ใต้น้ำนะครับก็ได้ใช้เครื่องออกซิเจนเนี่ยแหละครับมาสูดอากาศและภารกิจในครั้งนี้นะครับก็ได้กลายเป็นลุงจอนที่ตายคนเดียวครับส่วนคนที่เหลือก็รอดชีวิตทุกคนเลยนะครับหลังจากนั้นวันเวลามันก็ผ่านไปถึงหนึ่งปีเต็มๆนะครับส่วนสาวที่กำลังเจาะตู้เซฟอยู่นี้เขาก็คือนางเอกนั่นเองครับเป็นลูกสาวของลุงจอนที่เสียชีวิตไปฝีมือการเจาะตู้เซฟของนางเอกนะครับเข้าขั้นเทพเทียบกับลุงจอนได้เลยแหละครับเผลอๆเนี่ยอาจจะเก่งกว่าด้วยซ้ำเพียงแต่ว่าเธอไม่ได้เป็นโจรนะครับเธอทำงานให้กับตำรวจเพื่อรับจ้างเจาะตู้เซฟนะครับแล้วก็ทดสอบตู้เซฟพอนางเอกกลับมาที่บริษัทนะครับพระเอกเขาก็ได้มาหานางเอกเลยครับพร้อมกับยื่นรูปคนที่ฆ่าพ่อของเธอให้ดูพระเอกในตอนนี้เขาอยากจะรวบรวมคนอีกครั้งนะครับเพื่อทำการปล้นทองคืนมาจากไอ้สตีฟแต่ด้วยความที่มันยังขาดคนเจาะตู้เซฟนะครับเขาก็เลยมาชวนนางเอกให้เข้ากลุ่มด้วยกันแต่ว่าในตอนแรกนางเอกเธอก็ได้ปฏิเสธไปนะครับพอตกกลางคืนเนี่ยเธอก็ได้มานั่งคิดดูอีกทีนะครับแล้วก็โทรกลับไปหาพระเอกเลยครับเธอบอกว่าอยากจะเข้าร่วมภารกิจในครั้งนี้ด้วยนะครับเพราะว่าอยากจะเห็นหน้าไอ้คนที่ฆ่าพ่อเธอมันช็อกตอนที่ทองหายไปครับพอเช้าวันรุ่งขึ้นนะครับพระเอกก็ได้พานางเอกเนี่ยไปพบกับสมาชิกในกลุ่มในแก๊งแล้วก็ทำความรู้จักกันเลยครับว่าแต่ละคนเนี่ยมีความสามารถอะไรอะไรบ้างพอตกกลางคืนพระเอกก็เริ่มวางแผนกันเลยครับซึ่งแผนแรกของพระเอกนะครับนั่นก็คือเขาจะต้องรู้ความเคลื่อนไหวของไอ้สตีฟก่อนครับว่าแต่ละวันเนี่ยมันทำอะไรบ้างและมันใช้เวลาเดินทางไปไหนมาไหนบ้างในแต่ละวันกิจวัตรประจำวันของไอ้สตีฟนะครับพระเอกก็ได้ให้ไลน์ที่เป็นแฮกเกอร์เนี่ยแหละครับเจาะเข้าระบบแล้วก็ดูกล้องวงจรปิดครับแล้วก็แอบดักฟังสัญญาณโทรศัพท์ส่วนเส้นทางการขนทองหนีนะครับเขาก็ได้ให้พี่โล้นอย่างร็อบเนี่ยแหละครับมาคอยจับเวลาในตอนที่ขับรถแต่ว่ารถในตอนกลางวันเนี่ยแม่งก็ติดมากๆครับและที่สำคัญเลยก็คือถ้าขนทองหนีไปทางถนนเนี่ยไม่ทันแน่นอนครับเพราะรถติดมากๆหลังจากนั้นพวกเขาก็มาประชุมกันใหม่ครับและพระเอกก็ได้ทำการวางแผนใหม่โดยจะให้ไลน์ที่เป็นพ่อหนุ่มแฮกเกอร์เนี่ยแหละลองเจาะระบบไฟเขียวไฟแดงแล้วก็ทำการควบคุมแล้วก็บังคับดูครับพ่อหนุ่มแฮกเกอร์เนี่ยก็เลยบอกไปว่าเดี๋ยวจะลองดูกันละกันพอตกกลางคืนนะครับพระเอกก็ได้เข้ามาหานางเอกที่ห้องครับเพื่อจะสอบถามว่าเธอเนี่ยซ้อมเปิดตู้เซฟเป็นยังไงบ้างคุยไปคุยมาครับมันก็กลับกลายเป็นว่าพระเอกเนี่ยก็เริ่มจะจีบนางเอกด้วยแล้วครับพระเอกก็เลยอยากจะชวนนางเอกเนี่ยไปกินกาแฟแต่ว่าในตอนนี้เธอยังปฏิเสธนะครับเป็นใครก็ปฏิเสธเลยครับชวนกินกาแฟตอนสองทุ่มแล้วมึงจะหลับกี่โมงเนี่ยหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้เริ่มทำการวางแผนต่อไปกันเลยครับซึ่งแผนต่อไปของพวกเขานะครับก็คือจะต้องเข้าไปในบ้านของไอ้สตีฟให้ได้ครับและก็เป็นพี่โลนร็อบนี่แหละครับที่เข้าไปตีสนิทกับสาวคนหนึ่งที่ทำงานอยู่ที่สายเคเบิลครับพี่โลนนะครับเข้าไปจีบสาวแค่แป๊บเดียวนะครับพอตกกลางคืนเนี่ยเขาก็พาสาวมานอนที่บ้านเลยครับและเขาก็ได้ทำการขโมยเสื้อของพนักงานเคเบิลนะครับแล้วก็ขโมยปั๊มกุญแจรถตู้ของบริษัทเธอนั่นเองครับหลังจากนั้นพวกเขาก็ให้นางเอกเนี่ยแหละครับปลอมตัวเป็นพนักงานสาวเคเบิลแล้วก็ขโมยรถตู้มา ส่วนทางด้านเลฟเอียเนี่ยก็ได้แอบมาตัดสายเคเบิลของบ้านไอ้สตีฟครับพอทีวีที่บ้านสตีฟเสียนะครับมันก็โทรมาหายาม และก็บอกให้ยามนะครับโทรไปนัดช่างให้หน่อย และพวกพระเอกที่แอบฟังจากเครื่องดักฟังอยู่แล้วนะครับเขาก็เลยปลอมตัวเป็นพนักงานโทรกลับไปเลยครับบอกว่าเดี๋ยวในอีกหนึ่งชั่วโมงเดี๋ยวเดี๋ยวพวกเราจะส่งช่างเทคนิคเข้าไปซ่อมให้ และช่างเทคนิคที่ว่าเนี่ยก็คือนางเอกเนี่ยแหละครับที่ปลอมตัวมาพอเข้าไปในบ้านได้นะครับพวกเขาที่ให้นางเอกติดกล้องวิดีโอไว้ที่เข็มขัดข้างซ้ายอยู่แล้วเนี่ยนางเอกเธอก็ทำเนียนแล้วก็เดินสำรวจห้องเลยครับว่าสายเคเบิลอยู่ตรงไหนอยู่ห้องนี้หรือเปล่าอยู่ตรงนี้หรือเปล่า จนเธอนั้นเดินไปเปิดเจอห้องหนึ่งครับที่มีตู้เซฟอยู่ และกล้องเนี่ยมันก็ส่งสัญญาณไปถึงพวกพระเอกด้วยนะครับพอพวกเขารู้ตำแหน่งของตู้เซฟแล้วนะครับนางเอกก็ทำทีทำท่าว่าเป็น reset โมเด็มทีวีให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมโดยให้เลฟเอียที่อยู่ข้างนอกนี่แหละครับต่อสายสัญญาณเข้ากันเหมือนเดิมแต่ว่านางเอกเนี่ยก็เกือบถูกจับได้นะครับเพราะว่าไอ้สตีฟเนี่ยมันคุ้นหน้านางเอกมากๆเหมือนเคยเห็นที่ไหนแต่ว่ามันเนี่ยก็จำไม่ได้นะครับแถมมันเนี่ยก็ยังเหมือนว่าจะชอบชอบนางเอกด้วยนะพยายามตื้อพยายามชวนนางเอกไปดินเนอร์ครับจนสุดท้ายครับมันก็เข้าแผนครับนางเอกเธอก็เลยทำเป็นตกลงไปนะครับเพื่อล่อให้สตีฟเนี่ยออกไปดินเนอร์และพวกเขาก็จะมาปล้นในตอนกลางคืนนะครับหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้ทำการเริ่มซ้อมแผนกันเลยครับโดยให้นางเอกเนี่ยแหละครับเป็นคนขับรถเพื่อขนทองออกมาจากบ้านซึ่งพ่อหนุ่มแฮกเกอร์เนี่ยนะครับเขาก็คิดโปรแกรมจำลองบ้านของไอ้สตีฟขึ้นมาครับแล้วก็ทดสอบให้นางเอกเนี่ยลองขับวนไปเรื่อยๆภายในบ้านแล้วก็หาทางออกดูหลังจากที่เจาะรหัสเซฟออกมาได้แล้วและดูเหมือนว่านางเอกเธอก็จะทำได้ดีด้วยนะครับแต่ว่ารถคันเดียวเนี่ยมันก็รับน้ำหนักทองได้ไม่พอครับพระเอกก็เลยให้ร็อบเนี่ยหาวิธีแก้ไขครับร็อบเนี่ยก็เลยไปตามคนรู้จักของเขาที่เป็นช่างมือดีครับมาออกแบบรถใหม่ทั้งหมดสามคันเลยเพื่อให้รถนั้นมีน้ำหนักเบาลงสามารถรับน้ำหนักของได้เยอะขึ้นและความเร็วต้องไม่ตกและพ่อหนุ่มเสื้อกล้ามคนนี้ก็คือช่างที่ร็อบหามานะครับและในที่สุดครับช่างก็สามารถ modify รถยนต์ทั้งสามคันนี้ได้สำเร็จและพวกเขาก็ลองขับออกไป test ดูเลยนะครับส่วนทางด้านพ่อหนุ่มแฮกเกอร์เนี่ยเขาได้ทำการคิดค้นเจาะระบบไฟเขียวไฟแดงไฟจราจรของตำรวจได้แล้วนะครับแถมเขายังสามารถควบคุมไฟเขียวหรือว่าไฟแดงได้ทุกจุดเลยนะครับในเมืองตัดภาพมาที่ไอ้สตีฟนะครับตอนนี้มันเอาทองมาขายให้กับพ่อค้าคนกลางครับในระหว่างที่ขายแล้วก็พูดคุยกันอยู่เนี่ยแหละครับไอ้พ่อค้าคนกลางเนี่ยมันดันพูดอะไรบางอย่างที่มันเกี่ยวกับทองที่สตีฟเอามาขายครับจนมันทำให้สตีฟเนี่ยมันไม่ไว้ใจครับเพราะมันรู้เรื่องมากเกินไปมันก็เลยจัดการเก็บพ่อค้าคนกลางเลยครับแต่ในขณะนั้นเองครับก็ได้มีชายใส่สูทเสื้อดำคนนี้เลยแหละครับที่เป็นเพื่อนของพ่อค้าคนกลางเดินเข้ามาเห็นเพื่อนของเขาที่นอนตายอยู่นะครับชายคนนี้เขามีชื่อว่ามาคอฟนะครับมาคอฟเนี่ยเป็นเหมือนมาเฟียหรือว่าคนมีอิทธิพลแถวนี้นะครับพอเขาเห็นเพื่อนของเขาตายอยู่แบบนั้นนะครับเขาก็เลยแค้นมากๆเตรียมที่จะไปตามล่าไอ้คนที่มันมาฆ่าเพื่อนเขาครับมาคอฟเนี่ยก็ไล่สืบไปเรื่อยๆครับสืบไปสืบมาสืบมาสืบไปครับสืบจนเข้าใจผิดครับคิดว่าพวกพระเอกเนี่ยแหละครับเป็นคนที่ฆ่าเพื่อนของเขาส่วนทางด้านของพวกพระเอกในตอนนี้เขาก็ได้วางแผนที่จะเตรียมปล้นในคืนนี้เลยครับพอตกกลางคืนนะครับไอ้สตีฟเนี่ยมันก็เตรียมขับรถเพื่อที่จะไปดินเนอร์กับนางเอกเลยครับพอพวกเขาได้จังหวะครับก็ขับรถไปที่บ้านของไอ้สตีฟแต่ว่าคนข้างบ้านครับมันดันเสือกจัดงานเลี้ยงในวันนี้พอดีครับและมันทำให้พยานเนี่ยมีอยู่เยอะเกินไปครับพวกเขาก็เลยจะล้มเลิกแผนนี้ครับแล้วนางเอกที่มาด้วยเนี่ยก็จะต้องกลับไปดินเนอร์กับสตีฟเหมือนเดิมเพื่อที่จะไม่ให้มันสงสัยนะครับพอทั้งคู่นั่งคุยนั่งดินเนอร์นั่งกินกันอยู่สักพักครับนางเอกเธอก็ดันพูดคำคำนึงออกมาครับที่มันเหมือนกับพ่อของนางเอกเลยมันทำให้ไอ้สตีฟนะครับจับได้ว่านางเอกเป็นลูกสาวของลุงจอนนั่นเองที่มันฆ่าไป หลังจากนั้นพวกของพระเอกเนี่ยก็ได้เดินออกมาเฉลยเลยครับว่าจริง ๆ แล้วพวกเขาเนี่ยยังไม่ตายและก็อยู่เบื้องหลังการวางแผนนี้ทั้งหมด หลังจากนั้นพระเอกกับไอ้สตีฟนะครับเขาก็ได้พูดจิตวิทยาใส่กันเลยครับแล้วก็กลายเป็นไอ้สตีฟเนี่ยแหละครับที่มันพูดเยอะไปหน่อยครับจนพระเอกเนี่ยโมโหทนไม่ไหวต่อยหน้ามันไปทีหนึ่งเลยครับและเมื่อถึงในตอนนี้นะครับไอ้สตีฟเนี่ยมันก็รู้แผนการของพระเอกแล้วครับมันก็เลยเตรียมที่จะขนทองหนีครับพวกพระเอกเนี่ยก็เลยต้องมาวางแผนกันใหม่นะครับโดยแผนของพวกเขานะครับก็คือจะปล้นทองของไอ้สตีฟในตอนที่มันเนี่ยขนทองหนีนั่นแหละครับพระเอกให้เลฟเอียนะครับไปวางระเบิดที่ใต้ถนนครับซึ่งถนนนั้นนะครับมันอยู่ใต้อุโมงค์ทางรถไฟพอดีครับและพระเอกก็ได้โทรตามช่างฝีมือดีนี้มาร่วมภารกิจด้วยอีกหนึ่งแรงครับพอวันขนย้ายทองมาถึงครับไอ้สตีฟเนี่ยมันจ้างรถหุ้มเกราะมาถึงสามคันและก็จ้างบอดี้การ์ดมาขับตามรถด้วยนะครับส่วนตัวมันเนี่ยก็ขับเฮลิคอปเตอร์ตามรถหุ้มเกราะอยู่ข้างบนที่มีทองครับพระเอกเลยส่งสัญญาณบอกว่าให้พ่อหนุ่มแฮกเกอร์เนี่ยลองดูจากกล้องวงจรปิดแล้วก็วัดดูครับว่ารถคันไหนเนี่ยที่มีล้อยุบเยอะมากที่สุดเพราะรถคันนั้นเนี่ยมันอาจจะมีทองอยู่และพวกเขาก็ได้พบว่ารถหมายเลขหนึ่งสองแปดเนี่ยแหละครับที่มีทองอยู่ในนั้นพอพวกเขารู้เป้าหมายแล้วนะครับเขาได้สั่งให้พ่อหนุ่มแฮกเกอร์เนี่ยปิดสัญญาณไฟแดงไฟจราจรทั้งหมดครับแล้วก็บังคับรถหมายเลขหนึ่งสองแปดเนี่ยให้ไปอยู่ในเป้าหมายที่เขากำหนดซึ่งไอ้เป้าหมายหรือว่าจุดหมายนะครับก็คือไอ้ทางหรือว่าถนนที่พวกเขาได้ทำการวางระเบิดไว้ในอุโมงค์ทางรถไฟใต้ดินแล้วนะครับหลังจากนั้นพวกพระเอกนะครับก็ได้ขับรถทั้งสามคันลงไปที่ใต้อุโมงค์รถไฟใต้ดินเลยครับและพวกเขาก็ได้ทำการขับแทรกช่องรถไฟใต้ดินเลยครับและหลังจากนั้นพ่อหนุ่มแฮกเกอร์ก็ได้ทำการปิดสวิตช์รถไฟใต้ดินเพื่อไม่ให้ไปไหนต่อเลยครับส่วนทางด้านรถหุ้มเกราะที่มีทองอยู่เนี่ยนะครับพอมาถึงจุดเป้าหมายเนี่ยพ่อหนุ่มแฮกเกอร์เขาก็ได้กดไฟแดงเพื่อให้รถติดเลยครับหลังจากนั้นพวกพระเอกที่อยู่ในอุโมงค์รถไฟฟ้าใต้ดินครับเขาได้ทำการกดระเบิดจนรถหุ้มเกราะเนี่ยหล่นลงมาจากพื้นส่วนพี่ช่างซ่อมรถเขาก็ได้กดป้ายเหล็กนะครับให้หล่นลงมาทับในตรงถนนที่พวกเขาได้ทำการกดระเบิดไปนั่นเองหลังจากนั้นนางเอกเธอได้ทำการปลดตู้เซฟเลยครับในตอนแรกเนี่ยเธอปลดไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นตู้เซฟคนละรุ่นที่เธอเคยซ้อมมาแต่สุดท้ายครับก็กลายเป็นพระเอกที่พูดให้กำลังใจและบอกว่าเธอทำได้สุดท้ายพวกเขาก็ทำได้ครับและพวกเขาก็รีบขนทองขึ้นรถยนต์ที่พวกเขาขับมานั่นเองครับซึ่งทองมันถูกขายไปบางส่วนแล้วนะครับแต่ว่าส่วนที่เหลือเนี่ยมันมีมูลค่าถึงยี่สิบเจ็ดล้านเหรียญตีเป็นเงินไทยก็ประมาณเก้าร้อยห้าสิบล้านครับเกือบพันล้านเลยนะหลังจากนั้นพวกเขาก็ขับรถออกมาจากที่เกิดเหตุครับส่วนทางด้านของไอ้สตีฟที่มันตามมาทีหลังครับมันก็ตามมาจนถึงโกดังเก็บรถของพระเอกครับมันเนี่ยคิดว่าช่างซ่อมรถเนี่ยเป็นเด็กเฝ้ารถนะครับมันก็เลยยัดเงินให้ช่างซ่อมรถเนี่ยช่วยเปิดประตูเพื่อมันจะเอาทองคืนนะครับแต่หารู้ไหมครับว่านี่มันคือแผนของพระเอกครับพอมันเปิดประตูเข้าไปในโกดังรถนะครับปรากฏว่าพระเอกเขาก็ซ่อนตัวอยู่ในนั้นนั่นแหละครับและพอมันชักปืนขึ้นมาขู่ครับก็กลายเป็นพวกมาคอฟเนี่ยแหละครับที่มาช่วยพระเอกเอาไว้ซึ่งความจริงแล้วนะครับพระเอกก็ได้โทรไปหามาคอฟก่อนหน้านี้แล้วนะครับแล้วก็ขอคุยตกลงเจรจาแล้วก็บอกความจริงไปว่าคนที่ฆ่าเพื่อนของนายเนี่ยก็คือไอ้สตีฟและเขาก็ตกลงกันที่จะแบ่งเงินให้กับมาคอฟด้วยนะครับและหลังจากนั้นนะครับพระเอกก็ได้ยกสตีฟให้กับมาคอฟเพื่อไปจัดการต่อและกลายเป็นพวกของพระเอกครับที่ได้ทองไปครอบครองทั้งหมดเลยและในตอนสุดท้ายครับพวกเขาทุกคนก็ได้เอาทองมาแบ่งกันและก็ออกไปใช้ชีวิตตามความฝันที่พวกเขาได้เคยคุยกันเอาไว้ส่วนพระเอกกับนางเอกในตอนนี้ก็ได้เป็นแฟนกันและก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะครับและเรื่องราวของ Italian Job ปล้นซ้อนปล้นปิดถนนล่าก็ได้จบลงเพียงเท่านี้นะครับ จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการสปอยภาพยนตร์เรื่องนี้ครับก็เป็นภาพยนตร์แนวปล้นหักมุมแผนซ้อนแผนและก็ไล่ล่านะครับก็ต้องบอกว่าเป็นหนังอีกเรื่องหนึ่งที่สนุกมากๆเลยนะครับหักมุมกันไปหักมุมกันมาวางแผนซ้อนแผนกันทำให้คนดูเนี่ยได้คิดตามแล้วก็มีจุดเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาหนังเรื่องนี้เป็นหนังปี สองพันสาม แล้วนะครับก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะดูแบบเต็มๆเรื่องก็สามารถไปหาดูได้นะครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมมาตั้งแต่ต้นจนจบหากคุณชอบคลิปนี้นะครับปุ่มไลค์ปุ่ม subscribe ของท่านมีค่าอย่าลืมกดให้พวกเรา สาม เอ็ม Movie ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนขอให้มีความสุขนะครับกับการดูภาพยนตร์สวัสดีครับ